คลิปนี้ ปาด ตีนเห็ดโคนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิ้งป่นนะคะ เนี่ย ดอกกระจุกกระจิน่ารักนะคะ
ได้ดอกไงท่วมประมาณสองดอกอยู่เด้เนาะ
เหมือนวันนั้นน่ะเนาะ
เออ นี่เดี๋ยวลืมมาทำ
อันนี้มีแต่ตีน
ก๋วยเตี๋ยวว่าสิต้มให้ลูกก่อน
ดอกหาย
ก๋วยเตี๋ยว จะต้มให้พี่สุนัข
น่ารักไหมคะท่านผู้ชม
อืม ไทยเทวี ใช้เก่งแล้วยัง ใช้เก่งแล้ว
ตีนยาวมาก อืม ว้าย ขาดจ้อย ขาดจ้อยท่านผู้ชม เสียดาย เดี๋ยวไว้เป็นสปอร์
มันขาดตาทำไมอ่ะ ทำไมมันเป็น ยายกูเวียนไม้อันนี้
ครับครับ
เวียนไม้นี้จากคุณยาย
ครับ
เวียนไม้อันนี้
อ่ะเอามันจะเสียบเด้อมันแหลม ไปดูการ์ตูนไปแล้ว
หิวข้าวแล้วเดี๋ยวตำอันนี้กินก่อน
สามดอกสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมน้องน้อยๆค่ะ
โอ้เดี๋ยวอุ่นอันนี้ก่อน กินกินข้าว กินไปด้วยปิ้งไปด้วยคุณหมอหิว กินใส่บักหอยนี่ก่อน เขาบ่มีหยังปิ้งบ่ฮะ ไม่มีอะไรปิ้งแล้วกิน
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำเกลือนะคะ ให้ขี้ดินออกจากตีนเห็ดนะคะ อันนี้ไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปโรยให้เป็นสปอร์ไว้ข้างๆบ้านอีกนะคะ ให้มันออกอีกปีต่อๆไปนะคะ
มาล่างยิงอีกอันหนึ่ง
แช่น้ำเกลือนะคะ
ไม่รอดไม่รอดหิวแล้วก็หิวแล้ว ยายออกรายการหิวแล้ว
ดอกงามงาม แช่ไว้สักหน่อยนะคะ ให้ขี้ดินออกค่ะ
มามามา เห็ดมันอร่อยเลยคุณหมอ เราลองซื้อเห็ดเค็มมาตำอ่ะ ไม่แซ่บเลยแบบนี้ให้กินกับเนื้อย่างมันเลยแซ่บเนาะ
เสร็จแล้วมั้ง
หรือว่าวาดเอา
ดำดำ
ได้ว่าพูดเอาลูกกูเอื้อง
ใกล้จะสุกได้ที่แล้วค่ะ ปิ้งเห็ดโคน เดี๋ยวเราจะตำป่น
เขาไปเก็บอยู่เทิงรถรถเขากินฮะ
หอมขนาดท่านผู้ชม
ไปไม่กิน ไปเก็บลำไยไหม้
โอ ย หอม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 
ใส่สองตัวเนาะ ประตูน้อย อืม
หอมขนาด
อบอบอบคุณบ่
อ่า เราจะได้โปรตีนแล้วก็ปิ้งปลาทูใส่ด้วย
ใส่ฝาอบ
ตำแล้วครับ
เออ ปัดโถ แนวกินแซ่บนี่คือมีน้อยแท้นี่
<laughs> แนวอร่อยทำไมมันมีน้อย <laughs> มันยังไม่ออกค่ะ มันออกแค่นี้ก่อนค่ะ
ต้อง จะบ่มักใส่น้ำได้เนาะ
ไม่ป่นแห้งค่ะ ปิ้งปลาทูใส่น้ำมันจะอร่อยมากเลย นัวนัวนัว
อือหือ
เอาก้างมันออกหน่อยเด้อ
เอาปลาเด็กเหยาะใส่อยู่บ่เดี๋ยวชิมก่อน
ใส่ปลาแดกจักหน่อย เพื่อความนัว
เริ่มแซ่บแล้ว ใส่เยอะ เอาออกจากครกทีละน้อยเนาะ อย่าเอาออกหมดเนาะ
<laughs>
ย่านมันเสีย
เอาออกแต่พอกิน
อืม
ใช้ได้แล้ว หิวแล้วหิวแล้ว
ก็จะว่าสั้นแหละ
อาหารเช้ามื้อนี้
เจ้าลองยิบไหม พอไหมหรือว่าจะใส่ปลาแดกอีก อ่ะ
เดี๋ยวก็มา
อะไรก็มา โอเคหรือบ่
อร่อยแล้ว
บ่ใส่หยังบ่
อร่อยขนาดเลย อร่อยแล้วยาย
ไหนไหน
อร่อยมาก
ใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน
ใส่จานปลาทูเลย โอ้ยแซ่บแซ่บ เอาหมดหันละ
ไม่เอาหมดอ่ะอ่ะไปก่อน
เออพอ โอ้โห เอาไว้กิน ในครกเอาไว้กิน โอ้ย อันนี้หั่น กล่องข้าน้อยข้าแม่เด้อนี่เด้อ
อืม
หือ
จำไม่ให้เปื่อย
ป่นเห็ดปวกค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้ใส่ปลาทูนะคะ เห็ดปวกที่เราหาเองใน ข้างๆบ้านนะคะ มันจะออกทุกๆปีค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มแล้ว กรกฎาสิงหานะคะ อร่อยยั่วๆค่ะ
พังดูยี่หมดอ่ะอ่ะกระโดดลง
กินกับต้มหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้
หนึ่ง
อ
สอง
นะคะ อันนี้สูตรใส่ปิ้งปลาทูนะคะ
ระวังได้ระวังล้มได้สัตว์ได้
แต่บางคนก็ ไม่ชอบนะคะ อาจจะตำแต่ เห็ดโคนก็ได้นะคะ แล้วแต่สูตรนะคะ
เห็ดโคลน
มาจ้า มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากยายตุ้มชาแนลนะคะ
เห็ดโคลนบอกเกมเลย
ผ่านภาวะโควิดไปด้วยกันนะคะ อยู่เมาะแมะในบ้านอย่าไปไหนมาไหนนะคะ ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ
อย่าว่าเรื่องบอกคนอื่นเจ้าของเป็นก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ยายตุ้มเซ็ตแล้วเด้ออยู่ในสวนนั่นไปแล้วก็ตกบาดเอง สุเพิ่นอยู่ในสวน